โอ้โห เมื่อคืนครับ เอริก เทนฮากเนี่ยต้องบอกว่าหัวเสียมากๆนะครับ รับไม่ได้กับผลงานลูกทีมครับ ผีแดงแมนยูเนี่ยเสียง่ายไปนะครับในช่วงเริ่มเกม เอริก เทนฮากเมื่อคืนนี้ครับผู้จัดการทีมแมนยูเนี่ยผิดหวังอย่างมากกับผลงานลูกทีม ในช่วงเริ่มที่เสียประตูง่าย แล้วก็ผิดพลาดในเกมที่แพ้แอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้ครับหนึ่งประตูต่อสามนะ เจอสิงห์ผงาดล่อไปนะครับ เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูครับโดนแอสตันวิลล่าครับล่อไปสองประตูตั้งแต่สิบเอ็ดนาทีแรก ต่อให้ทางลุคชอครับจะมายิงแฉลบทวงคืนได้ลูกหนึ่งในช่วงท้ายครึ่งแรกนะแต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยก็มาโดนแอสตันวิลล่ายิงอีกทำให้จบเกมครับเป็นสิงห์ผงาดชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกมครับเอริกเทนฮากก็บอกว่าเราแพ้ในช่วงเริ่มครึ่งแรกและครึ่งหลังนั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้พวกเขาดูสดกว่าพร้อมมากกว่า เราครองบอลไม่ได้จัดระบบการเล่นไม่ถูกต้องไม่ทำตามแผนและแพ้ในการดวลกัน ผู้เล่นของเราเนี่ยมีประสบการณ์คุณจำเป็นต้องอ่านเกมให้ได้ยืนตำแหน่งให้ถูกและไม่เสียสองประตูมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยสิ้นเชิงคุณต้องเล่นให้กระชับรัดกุมกว่านี้ ทุกคนจำเป็นต้องเอาชนะในการดวลตัวต่อตัวให้ได้เราทำไม่ได้มันน่าผิดหวังมากๆผลการแข่งขันมันชัดเจนมันไม่เคยโกหกในเกมฟุตบอลน่ะคุณจำเป็นต้องทำให้ได้ด้วยตัวเองแต่วันนี้เราไม่ดีพอโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของเอริก เทนฮากหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับถือว่าฟอร์มผิดเพี้ยนไปสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไปสะดุ้งนะฮะไปเจอสองลูกก่อนก็เป็นไงล่ะครับเมื่อคืนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดของเอริก เทนฮากรวมไปถึงฟอร์มแมนยูเมื่อคืนนี้ต้องบอกอย่างนั้นจริงๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม